วันนี้มาตามติดชีวิต consult กับคุณวี สืบศักดิ์มาดูกันว่าลูกค้ามาปรึกษาอะไรกับจารย์วีบ้าง
แบรนด์นี้เป็นแบรนด์เนื้อทอดที่ดังมากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เขาต้องการขยายลายสินค้า เพราะว่ารายเดิมทำมา 8 ปี จะขายยังไงโดยที่อยากเพิ่มยอดขายอีกเท่านึง และยังอยากรักษายอดเก่าเอาไว้ ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นในระยะเวลา 3 เดือนนี้ อยากจะได้ผลเลย ซึ่งเราก็วางแผนตั้งแต่เรื่องการบริหารจัดการช่องทางการขาย Modern Trade เดิมให้ยอดดีขึ้น ตำแหน่ง shelf ให้ดีขึ้น มี PC ที่ช่วยดูหน้าจุดจำหน่าย ทำโปรโมชั่นร่วมกับห้าง แตกลายตัวอื่นออกมาเพื่อจะเพิ่มยอดให้ และดีลกับ partner เพิ่ม เพราะ partner เดิมได้หยุดทำไปแล้ว หา partner ใหม่ แล้วก็ในเรื่องของการทำ ad เพิ่มเติมยังไงได้บ้าง รวมถึงการวาง business model ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมา เพื่อจะเป็นอีกยอดหนึ่งที่จะมั่นคงมากขึ้น และวันข้างหน้าจะได้ร่วมเป็นช่องทางใหม่ของแบรนด์
ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจเราให้เป็นที่ปรึกษาธุรกิจไว้พบกันใหม่นะคะ